Just wait until I get going.
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผม Soulflare นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครใน Deadlock ที่ชื่อว่า Haze นะครับ ทั้งรีวิวสกิลทั้ง สี่ แล้วก็แนะนำ Build Ultimate ของ Haze ที่เล่นโคตรง่ายแล้วก็โคตรโหดนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นไปตามต้นคลิป หรือว่าจะเป็นไฮไลท์ในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ สกิลที่ หนึ่ง ของ Haze เนี่ยมีชื่อว่า Sleep Dagger นะ จะเป็นสกิลที่ทำให้ศัตรูสลบนะครับ การอัพขั้นของ Sleep Dagger เนี่ยขั้นที่ หนึ่ง ก็คือเวลาศัตรูตื่นขึ้นมา stamina จะหายไป หนึ่ง ขั้น จะหายไป หนึ่ง หลอดนะฮะหลอดกลางจอครับ อัพขั้นที่ สอง คือลด cooldown สกิล Sleep Dagger แล้วก็ศัตรูตื่นขึ้นมา stamina จะ Recovery ช้าลง หกสิบเปอร์เซ็นต์สกิลที่ สาม อัพขั้นที่ สามเนี่ยก็คือเป็นเจาะเกราะกระสุนนะ เจาะเกราะกระสุน แล้วก็ลด fire rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของศัตรูที่โดนตอนตื่นขึ้นมา ต่อมาสกิลที่ สอง ชื่อว่า Smoke Bomb สกิลนี้จะทำให้ Haze เนี่ยหายตัวนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย การโจมตีเนี่ยจะทำให้เราออกจากการหายตัว แต่ว่าเราสามารถใช้ไอเทมต่างๆ ได้ จะไม่หายจะไม่ออกจากการหายตัวนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะตัวเราจะไม่หายหมดนะครับ มันจะมองเห็น ต้องต้องต้องอยู่ไกลๆแบบเนี้ยจะมองไม่เห็น อ่ะต่อมาการอัพขั้น อัพขั้นที่ หนึ่ง ก็คือทำให้เวลาเราล่องหนเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ห้า เมตรต่อวินาที ขั้นที่สองเนี่ยหลังจากที่เราหายจากการหายตัวมาแล้วเนี่ย เราจะยิงดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ ขั้นที่ สาม คือ enable ability charge and gain ก็คือทำให้ อันนี้เป็นชาร์จนะครับ แล้วก็เราจะได้ ศูนย์จุดห้า invisibility อ่ะก็คือช่วงอัพเป็นขั้น สามเนี่ย ศูนย์จุดห้า วิตอนแรกเนี่ย เราสามารถกดหลบหลบสกิลได้นะครับ โอเค สกิลที่ สาม นะครับ ชื่อว่า fixation สกิลเนี้ยเวลายิงศัตรูศัตรูจะติด stack นะครับ การที่เรายิงตัว หนึ่ง นัดจะติด stack หนึ่ง ครั้ง ยิงหัวติด stack สอง ครั้ง หนึ่ง stack จะเพิ่ม weapon damage ศูนย์จุดสอง ในขั้นที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยจะบวก สี่สิบ max stack นะครับ การที่เราอัพขั้นที่ หนึ่ง ทุกๆ ครั้งที่ครบ ยี่สิบ stack ฝั่งศัตรูเนี่ยจะ slow สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดน Spirit Damage ห้าสิบห้า Spirit Damage อัพขั้นที่ สอง จะเป็นการที่บวก Max Stack อีก สี่สิบ แล้วก็บวกเวลาที่ stack เนี่ยอยู่บนหัวอีก ห้า วินาที อัพขั้นที่ สาม ก็คือบวก damage ต่อ stack เป็น ศูนย์จุดสามสอง นะครับ สกิลเนี้ยไม่ได้มีอะไรมากเลยก็คือยิงเก็บ stack ไปเรื่อยๆยิงโดนหัวบ่อยๆนะครับ ได้เก็บ stack ขึ้นเร็วๆ ต่อมาเป็น Ultimate Skill ชื่อว่า Bullet Dance Bullet Dance เนี่ยเหมือน Reaper ใน Overwatch เลยครับ ก็คือผมกดให้ดู ก็คือยิงไปรอบๆ ยิงกระสุนไปรอบๆในระยะนะครับ จะได้ fire rate แล้วก็ bullet damage บวกหก ไอ้ตรงเนี้ย การอัพขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือบวก damage ที่ bullet damage อีกบวกสิบ แล้วก็ลบ cooldown ขั้นที่สองเป็นลบ cooldown สี่สิบห้า วิ ขั้นที่สามก็คือหลบกระสุนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สาม เมตรต่อวินาทีเนี่ยในการกดเนี่ยเราจะ เดินเร็วขึ้นเห็นไหมครับนี่ อ่า ขั้นที่สามก็มีประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็บิวที่ผมชอบใช้แล้วก็เล่นง่ายๆ เล่นง่ายโคตรเลยครับ เหมือน confirm kill ก็คือ build ของ s e r g ไอ้ build เนี้ย พอหลักมันก็คือเราแค่ออก
I don't go selling these to just anyone.
ใบ ออก Fury Trance นะครับ แล้วก็ออก Warp Stone ถ้าเกิดเรามีครบ สาม ชิ้นนี้จริงๆ ไม่ต้องครบก็ได้ครับ มีแค่ใบกับมีแค่ Fury ก็โหดแล้วในช่วงถ้าเกิดเราเกมนำไม่ตามมากจนเกินไปนะครับ ก็ combo ของมันก็คือกด สอง หายตัวปามีดให้โดนนะครับ กดใบกด ulti กด X อ่าถ้าเกิดมันหนีเราก็กด warp ตาม อันนี้คือ confirm kill หนึ่งหนึ่ง kill แน่ๆ และจากนั้นเราก็ไปฟาร์มครับวนไปฟาร์ม แล้วก็รอได้ใหม่ เราก็มาปามีด ใบกด ulti แล้วก็กด X แบบนี้เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ combo ก็ลองเอาบิวนี้ไปใช้กันได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในท้ายเนี่ยผมมีไฮไลท์ที่ผมตัดมาจากการเล่นรวมๆของผมในตานั้นนะครับ
Sweet dreams. Death comes for you.
Our blue walker is under.
Slumber. Keep throwing your lives away. I'll be ready.
Is under attack. They destroyed our blue walker.
Nighty night. Another bedtime for you. You will be judged. And so my work begins.